อายุน้อยสายตาสั้นเยอะรักษาได้สำหรับคนที่มีอายุน้อยนะคะ เราสามารถทำ Relex Smile ได้ค่ะ โดยที่ถ้าคุณอายุมากกว่า สิบแปด ปีและมีตานิ่งแล้วนะคะ ในการตรวจนั้นเราจะต้องดูว่ามีกระจกตาที่หนาค่ะ และ Relex Smile สามารถรักษาสายตาได้ กรณีที่คุณสั้นเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน และเอียงไม่เกิน ห้าร้อย ในเมื่อเราทำงานบนกระจกตาเราก็ต้องรู้ว่าการที่เราจะรักษาสายตาได้เยอะขนาดนี้จำเป็นต้องมีค่าความหนาของกระจกตาที่หนา นอกจากค่าความหนาของกระจกตาที่หนาเพียงพอแล้ว รูปร่างของกระจกตาต้องมีความปลอดภัยก่อนทำนะคะ จึงจะทำได้ หมอคิดเกินไปกว่านั้นอีกว่าในวันนี้ที่เราทำได้ เราต้องเผื่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตให้คนอายุน้อยด้วย เพราะฉะนั้นคนอายุน้อยที่สายตาสั้นมาก จะต้องมีกระจกตาที่ค่อนข้างหนาพอเผื่ออนาคตที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย อันนี้ก็อยู่ในความคิดเวลาเราพิจารณาจะทำนะคะทำไมถึงต้องเป็น Relex Smile เหรอคะ ในปัจจุบันคนอายุน้อยอะค่ะ จะเลือกสิ่งที่ Advanced เพราะฉะนั้นเขาจะเลือกการใช้เลเซอร์ คือการใช้ Femtosecond Laser และ Femtosecond Laser ที่ทำให้เกิดแผลเล็ก ที่เรียกว่า Relex Smile ซึ่งประโยชน์ของ Relex Smile นั้นก็คือว่าทำให้รูปร่างลักษณะของลูกตานั้นเปลี่ยนแปลงน้อยนะคะ นอกจากเปลี่ยนแปลงน้อยตาแห้งน้อย การเกิดแสงจ้ากลางคืนน้อย แต่หัวใจคือเมื่อเราทำตอนเราอายุน้อย เราอยากทำให้เกิดความแข็งแรงในระยะยาว เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จึงมอง Relex Smile เป็นตัวเลือกต้นๆเลยค่ะ กรณีที่มาตรวจละเอียดแล้วเราไม่สามารถทำ Smile ได้ เรายังมีทางเลือกอีกทางหนึ่ง คือการทำงานบนเลนส์ค่ะ คือการวางเลนส์หน้าต่อเลนส์ธรรมชาติของเราที่ในปัจจุบันเรียกว่า Phakic ไอ โอ แอล หรือชื่อย่อๆว่า ไอ ซี แอล นั่นเอง หากคุณสนใจว่าคุณอยากจะทำ Smile และคุณทำได้หรือเปล่านะคะ สามารถติดต่อมาทางพี่ๆเลขาทางเพจนี้ได้เลยนะคะ